ก็จะเห็นว่าน้องเขามีปัญหาสิวเรื้อรังมาตลอด เราจะใช้การรักษาด้วย finescan ซึ่งการยิง finescan ก็จะช่วยในการชะล้างสิ่งที่อุดตันจากท่อไขมันก็จะเหมือนกับเป็นการไปล้างท่อให้ท่อไขมันทำงานได้ดีขึ้น ปัญหาสิวอักเสบสิวเรื้อรัง ปัญหาการเกิดสิวเป็นๆให้หายก็จะดีขึ้น หลังทำอาจจะมีหน้าแดงชมพูชมพูนิดหน่อย ซึ่งพวกนี้ประมาณ 2-3 วัน รอยแดงก็จะเป็นปกติ ตัวเลเซอร์ finescan จะเหมาะกับผิวเอเชีย ถ้าเลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยงแดดหลังทำประมาณสัก 2 อาทิตย์ จะแก้ได้ทั้งในเรื่องของสิวอุดตันที่เป็นๆให้หาย แล้วก็แก้ทั้งเรื่องของรอยหลุม แล้วก็รอยดำจากสิวก็จะดีขึ้นด้วย รูขุมขนก็จะกระชับขึ้น หน้ามันก็จะลดลงนะครับ หน้าจะแห้งขึ้น ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ จะเห็นว่ารอยแดงไม่มากมายนะ 2-3 วันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ สิวพวกนี้จะค่อยๆหายไปไม่กลับมาใหม่